ทักทายสบายดีท่านผู้ชมสุผู้สุคนเมื่อสมองสุบอนนะครับเด้อ วันนี้พบพ้อกับช่างโลดคือเก้าครับ พิกัดกับที่เดิมนะครับเด้อ โคกหนองนาเขยลาวครับ หรือว่าโคกหนองนาบ่าวนิพนธ์นั่นเองนะครับเด้อ โอ้มื้อนี้พามาชมบรรยากาศครับ เพิ่นกำลังสร้างบ้านสร้างโรงรถครับพี่น้อง บรรยากาศสิเป็นจั่งใดติดตามชมกันเลยครับ บรรยากาศยามค่ำยามแลงครับพี่น้องครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 18 นาฬิกาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้เวียกในงานเลยครับ
โอ้เขยลาวเพิ่นลงมือเองเด้อวันนี้สวัสดีครับ
เลยครับ บ่ได้เวียกในงานเลยฝน้
โอ ฝนมาเนาะ
เฮ็ดจังน้อยฝนเฮ็ดจังน้อยฝน ข้าตะแบกอันนี้เมื่อ
<laughs> โอ้
เก็บมาใส่นี้ว่าปูนงุ้มไว้
ตูบหน่อยอยู่นี่ <laughs> คือแล้วมันยกหนี <laughs> ยกหนีตะดนเนาะตูบอยู่นี่เนาะ <laughs> โอ้ คุณนะครับ เมื่อนี้เขยลาวเพิ่นโอ้เพิ่น แท็กอาเสไว้แล้วคุณนะครับป้าโถ ยาวอาดลาดเลย คุณนะ
บ่ได้เฮ็ดไอ้ บ่ได้เฮ็ด ยาวออกเลยนะ
แม่นบ่
เพราะว่าต้องเฮ็ดค้อนเอามันยังเอาปิดเชิงชายมันยังบ่เหล็กบ่นี่
โอ้ดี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  นี่แม่นบ่
งานเดี๋ยวค้อนเมตรหนึ่ง
โอ้ บัดนี้ เสาเฮาอยู่ไสเสาเฮาอยู่พี่เด้เนาะ
เสาอยู่นี่แหละครับเสาอยู่นี่
เสาอยู่นี่เนาะ
นี่ชุดเสาเลย
โอ้ โอ้สุดเสาตัวนี้โอ้
อันนี้ค้อน เมตรหนึ่งแต่ว่า เชิงชายก็ยังปิดบ่มิดเลย
แม่นบ่
คันหน้า4กับหน้า3บ่มิด
บ่มิดติ
ต้องใส่ เชิงชายหน้า30
โอ้
มีประสบการณ์แล้วได้ ว่าเฮ็ดมาหลายอันละเลยรู้
<laughs> เอ็ดหลายหลังแล้ว
นอกจาก3กับ 3 มิดพอดี
3 กับ 3นี่มิดเด่นบ่
ถ้า3กับ4บ่มิด
โอ
มันสิเหลืออยู่วังขอมือหนึ่งนี่ล่ะ
้
วังเส้น2เส้นนะ
นอกสิจาก เฮาหยับลง หยับเชิงชายลง
เนาะ
แม่นเพราะว่าขอบเฮาก็ขอบอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับแม่น
หยับเชิงชายลง ให้อยู่ ลดขาวลงมาจักหน่อย
เอาเชิงชายปิดตัวใต้อย่างเลย
เพราะมันมิด แม่นเนาะ โอ้ฝนตกครับพี่น้องสกลนครมื้อนี้ ทางบ้านพี่น้องเป็นจังไดน้อ บ่าวนิพนธ์ก็ฮุบเข้าฮุบออกอยู่นี่แหละครับมื้อนี้
ฝนดีฝนดี น่าสิมรสุมเข้าอีกว่า
<laughs> แม่นบ่โอ้สิหมดเดือนอีหลีเนาะเดือนนี้เนาะ ฝนตกแม่
ครับ
ตั้งแต่ต้นเดือนเนาะ
กระตกละเพิ่น
ตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วเนาะ
คันบ่ตกก็บ่ได้กินข้าวคือว่าล่ะตกละ
<laughs>
มันไหลน้ำไหลใน
แต่ปลายเดือนที่แล้วนี่ก็สิปลายเดือนอีกแล้ว
โทษฟ้าโทษฝนบ่ได้หลายยามมันเนาะ
เถอะ
ยามมันนะครับ
แมนแมน ฝุ่นน่ะ ขาใหญ่เอ้ย <laughs> ฝุ่นน่ะ
โนโนโนหยุดเลย
ไล่แมวแล้ว
หักต้นไม้พ่อ
<laughs> โอ้ พุ่นน่ะ เพิ่นมีพัดลมมาเป่าควันพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้บ่ได้เชื่อมโดนแสบนะ
เออ แม่นบ่
ยิบยิบยิบเนี่ย
<laughs> เงียบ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 อยู่ติ
อันนี้เฮ็ด
โอ้
ข้อป่ะภาษากลางกันยัง
อาเส
อาเซป่ะ
แมน
อ๋อ สญัวกับจันทัน
<laughs> แมน
อาเซอาเซ อาเซมีสองตัวแล้วพี่น้องตัวนี้ตัวหลังนะ
<laughs> นี่ตัวหลังเนาะตัวน้อยนี่เนาะ
ตัวหลังตัวหลัง
โอ
ตัวหลัง
้ จากเส้นก็25เส้นเนาะ
จริง จริงๆเขามีหลายแบบจริงๆเขาแล้วแต่เขาแหละว่าเฮ็ดคือว่าล่ะเขา แล้วแต่เขาว่าเขาอยากได้สูงกับเพิ่ม ตัวนี้ขึ้นไป
เออ
หรือว่าอยากได้เตี้ยก็บ่ต้องทักแบบนี้ก็ได้ เอาแบบ คูเลย
แลนคูเลย
แม่นครับ แต่ว่าอันนี้เอาความสูง25เซน ที่นี่ก็ ตัวหนามันนี่ข้อหนามันนี่ก็สิ60
เออ
มันก็สิ slope ซ้ำนั่นล่ะ โมเดิร์นมันต้องอย่าให้ slope หลายดิ ผมไปเห็น <laughs> บางเจ้า <laughs> สีเลย
<laughs> งานพึ่งๆเลยดิ
อ๋อ เพราะเพิ่นย้านน้ำบ่ไหลนะ
เออ
ไหลครับเนี่ยไหลดีครับ อันนั้น40เซนนึง
<laughs> เป็นกันชีพเส้นเนาะ
40เซนแต่ว่ามันอยู่6เมตรเด้
เออ
อย่าไปเอา40เซนบัก12เมตรก็บ่ได้เด้
เออ
มันเยินนะ เราต้องยกขึ้นอีกเนาะ
แมนแมน
เอาเฮ็ดดูก็เก่งดอกอันนี้ผมเฮ็ดมา สองหลังสามอันล่ะผมเฮ็ดมาผมเลย มีประสบการณ์ละ
<laughs> ได้การเนาะ <laughs> โอ้ พุ่นนะครับ โอ้ บักใหญ่ได้แล้วนี่พึ่งวึ่งได้นี่เนาะ
10คูณ
10 คูณ 8เนาะ
ตัวห้องมันนี่มัน8คูณ6ครับ
เออ
ตัวห้องมันนี่
8 คูณ 6
ที่เจ้าของเฮ็ดใหญ่ๆมันก็บ่ใหญ่หรอกว่าเพิ่น ไปตากผ้าตากแพรเก็บรถเก็บเรือล่ะเก็บสิ่งเก็บของเนาะ
พอดีพอดีเนาะ
ครับ
แน่เด้เพื่ออนาคต ฟอร์จูเนอร์มาจอดอีกสองคันเนาะ <laughs> โอ้
สองคันนี่ ถึงวันที่หนึ่งหมดแล้วครับบ่ถึงบ่ได้หรอก <laughs> บ่ได้ขี่ง่ายหรอก
<laughs> เออ เป็นได้เหล็กเชื่อมดีขนาดบ่
โอ้เชื่อมดีอยู่ครับ
มันหนาเนาะ
เสริมดีอยู่
ตืดตืดตืดเลยเนาะ
มันกับบ่หนามันเลยนะ
บ่
มัน2 เส้นนะ2 มิล
2 มิลเนาะ
นี่ตัว 2.3 ตัวนี้
ตัวนี้
ตัวนี้บ่ต้องยกดูก็ได้ตัวนี้ ปืด ปืดก็ได้
โอ
อันนี้ปื ดบ่ได้เลยปืดปืดปืดเออ
เออ เออ
แต่ว่ายกตรงทียังหน่อย มันสอด
<laughs> โอ้ทะลุภูโพงเลยเนาะ <laughs>
บ่ได้จับตู้เสือกโดนก็เลย ต้อง เทสลองไง เพื่อสิฮู้ใจมันครับ
โอ้ย เคยเล่ามาขึ้นนี่คือเห็นอยู่สุราษฎร์อยู่ชุมพร
บินมากอะ
<laughs> ไปไวมาไวเนาะ
45ที่เท่านี้ <laughs> บินมากครับบินมาก
โอ้ <laughs> แวะหาแม่พร้อมเนาะ <laughs> วานเนี่ยเนาะ
มื้อแรกนี่ละบินมากนะ
เออ
บินมากมื้อแรกนี่ละ
<laughs> เออได้การเนาะ
บางที่พี่น้องเพิ่นเบิ่งคลิปมันบ่เลี้ยวนะครับผมสิบอกให้เลยคนที่เฮ็ด YouTube อะ
เออ
คนที่ลง YouTube ทุกคนบ่แม่นถ่ายมื้อนี้ลงมื้อนี้ครับน้อยครับ มันบ่เลี้ยวขนาดนั้น มันบ่มีผู้ใดเฮ็ดงานทันหรอกถ่ายแล้วก็มานั่งตัดต่อทันหรอกครับ
เพื่อสิตัดต่อเพื่อสินั่นเนาะเรียบเรียงลำดับเนาะ
ครับ เพราะว่าบางที่เฮากับมีเวียกหลายอันนะ
แม่น
คือผมนี่ก็ผมกลับมาจริงๆผมกลับมาได้หลายมื้อแล้ว กลับมาหลายมื้อแล้วครับคลิปมันก็
หลายมือแล้วเนาะ
เฮ้ยแต่
ไล่
ละครของถ่ายไว้เป็นปีมันยังมาเปิดเทื่อนึง on air แล้ว
<laughs> คลิปก็ไล่ตามหลังมาเนาะ
มันก็ไล่ตาม step มันล่ะ
แม่นอยู่ดอก คือของช่างโลดทายมื้อนี้ก็สิลงมื้ออื่นพุ่นล่ะครับพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งเอ้าคือเห็นอยู่ช่องแม่ปิ่นอยู่หั่นว่ะ มาแล้วครับมาแล้ว
<laughs>
มัน
เออไปหลายมื้ออยู่เนาะภาคใต้ว่าหั่นเนาะ
ไปอาทิตย์หนึ่งนะครับ8 มื้อไป8 มื้อ
ป๊าดโถโอ
ไปหลายมื้อ8 มื้อ
้ เป็นจั่งใดภาคใต้ภาคล่างทางพุ่นน่าอยู่อยู่บ่ บรรยากาศคักขนาดได้เนาะ
มัน แล้วแต่ผู้มักครับ
แม่นบ่
คือจังผมอยู่ในเมืองมาจนใหญ่แล้วผมก็ธรรมดา
เออ <laughs>
ผมก็ คือฮอดบ้านไปแล้วเนาะ
เออ <laughs>
แต่ถ้าแม่น พี่น้องเพิ่น คือว่าล่ะมัน
อืม
เรื่องไผเรื่องมันเนาะแก่นไผแก่นมัน
อื ม
ผมมาอยู่บ้านโดนแล้วผมก็เรื่องบ้านแล้วผมก็ ไปใช้ชีวิตอยู่พุ่นมันก็สิโอ้มันต้อง
<laughs> ไป
ใส่เงิน
คนละแบบคนละอย่างเนาะ
ต้องใส่เงินครับต้องใส่เงิน
ใส่เงินมันบ่อยู่พุ่น
วุ่นวายก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ100อะ
ป๊าดโถ
อยู่ไหนเนาะ
โอ้ ราคานักท่องเที่ยวเลยแม่นบ่
100ครับเกาะสมุย 100
ป๊าดโถ คือจังนิพนธ์ว่าเนาะทางพุ่นหินภูเขาอยู่ลาวแห่งหลาย
โอ้หลายครับ ภูเขาหินน้ำนอเขาหินปูนน่ะ
<laughs> เออ อืม
หลายอยู่ลาวแต่ว่ามันบ่มีทะเลเนาะอยู่ลาวเนาะ
เออ
มันก็ได้คนละอารมณ์อยู่ภาคใต้มันก็เป็นภูเขาหินแต่มันมีทะเล
อืม
มันเป็นธรรมดาครับ คนภาคใต้ก็อยากมาเที่ยว
เออ
ทางพี่ อยากว่าเบิ่งถ้ำนาคาเนี่ยถ้ำนาคาใกล้ๆใกล้ๆบ้านผมเนี่ยครับถ้ำนาคีนาคา
<laughs> เออ โอ้
บึงโขงหลง ภูอือลือ
บึงโขงหลงนี่เนาะ
น้ำตกถ้ำพระอยู่ใกล้ๆนี่
อืม
เฮาเบื่อเราเห็นจนเบื่อละ
เออ
ก็เจ้าอยู่ภาคใต้ก็เจ้าเห็นแต่ทะเลก็เจ้าอยากขึ้นมาเบิ่งภูเขา
<laughs>
เฮาบ่ได้เห็นทะเลเดียวเฮาอยากไปเบิ่งทะเลเป็นธรรมดาของมนุษย์ดอก
อืม
เป็นธรรมดาครับ
<laughs>
แต่ว่าไปไหมมันก็เห็นมันก็ตื่นเต้นมันก็
อืม
มันก็คักอยู่เพราะมันอยู่2-3มื้อมันก็เบื่อแล้วเนาะว่าล่ะ
เกาะสมุยนี่มันเป็นเขตเมืองพิเศษบ่นิพนธ์
บ่พิเศษแล้วมันก็เป็นเมืองนะครับ
เป็นอำเภอบ่
เทศบาลนะเทศบาลนี่นะครับ
เป็นเทศบาล
เป็นเมืองเลยครับ เป็นเมืองอำเภอเนี่ย
โอ้
เทศบาล
อำเภอเกาะสมุยติ
เป็นเทศบาลนคร เทศบาลนครเนี่ย
ป้าโถ
ใหญ่เด้
โอ้
เทศบาลนครเลยเด้
เกาะนี่นะ
แม่นครับ
โอ้
มีทุกอย่างบนเกาะ
อืมซ้ำใดความใหญ่นี่
ห่วย
ซ้ำบ้านเฮาบ่
สิบ่50ตารางกิโลเมตรบ่
ป้าโถใหญ่กว่าบ้านเฮาอีกเนาะ
ครับ
อืม
ซ้ำไปฮอดพังโคนพุ่นแล้ว50
แม่นโอ้
ใหญ่อยู่เด้เกาะ
โอ้เกาะบักใหญ่เนาะ
นี่สนามบินมีเครื่องบิน
ป้าโถ
มีห้างสรรพสินค้ามีทุกอย่างครับมีเส้นทองเส้นทันมีทุกอย่าง
โอ้ มีครบหมดตัวนี่
แม่น
อืม
แต่ว่าเขาออกได้สองทางก็คือทางฝ่ากับทางเรือแค่นั้น
ทางรถบ่มี โอ้
บ้านนี้ผู้แตกต่างกับภูเก็ตเนาะภูเก็ตมันเป็นถ้าแม่นอยู่เมืองลาวมันว่าเป็นแขวงเนาะ
เออ
เป็นจังหวัด แต่ว่าภูเก็ตนี่เขาออกสะพานได้
อืม
แล้วรถเขาออกได้ เพราะว่ามันไกลๆหนึ่งข้ามสะพานสารสินไป
50ตารางกิโลเมตรนี่ใหญ่กว่าภูเก็ตพุ่นได้เนาะ
ห่วยสิ
หรือสิซ้ำๆกันบ่
ซ้ำๆกันอยู่บ่ ผมก็บ่แน่ใจได้อันนี้
อืม
แต่ว่าใหญ่ครับใหญ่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 
ใหญ่เนาะ
ใหญ่เยือกสมุย
โอ้
ถนนรอบเกาะขี่ไปจังใดก็วนมาหม่องเก่าหั่นละสมุย
โอ้บ่ธรรมดาตัวนี่เนาะไปเรื่องการเรื่องงานเนาะนิพนธ์เนาะ
ครับ
โอ้
ไป
ไปที่ไหนเนาะมีโปรเจกต์งานการแสดงบ่เนาะ
บ่ครับไปเบิ่งโรงแรมไปเบิ่งเพิ่นสิให้ไปบริหารโรงแรม
โอ้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหั่นโอ้
เอาลูกเอาเมียมาอยู่แม่เพิ่นว่ะ
เออ
โอ้ยผมก็เลยอะไรล่ะคือทอดกระโลงควายอยู่บ้านเนาะ <laughs> เข้ามาเหมาะดอก
<laughs> เออเออ
เข้าเหมาะกับเข้าป่าเข้าดงวิธี
เออ <laughs> โอ้
มันไปกับมันงานประจำเนาะ
แม่น
ผมต้องเฮ็ดงานประจำตั้งแต่อายุ23 ปี ผมฟรีแลนซ์ไงอิสระ
เออ
ของเจ้าของ ข้านก็นอน อย่างภาษาบ้านเฮา ข้านก็นอนกองดากอยู่ มันเขาก็ไปเปิดโลกทัศน์ล่ะเขาก็ไปเบิ่งว่าคนรวยเขาคิดจังได
เออ
คนรวยเขา คือสาเหตุที่ฮู้จักเป็นจังซี่เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังกันว่า
เออ
ผมก็อยู่โคกหนองนานี่แหละผมอยู่กับคอมนี่แหละผมเฮ็ดเวียกอยู่นี่แหละ
อืม
แล้วที่นี่ ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหลงเขามา
เออ
เพิ่นมาหาซื้อที่สร้างโรงงานไฟฟ้า
โอ้
เพิ่นเบิ่ง GPS แล้วเพิ่นผมก็ปักหมุดใน GPS เพิ่นเลยเข้ามา
อืม
เข้ามาเพิ่นก็เบิ่งถามเบิ่งที่ตรงนั้นนี่
อืม
แล้วก็นั่งคุยกันนะ นั่งคุยกันอยู่กระท่อมนั่นละ
เออ
ก็นั่งอยู่กับตอบนะ
กระท่อมสองแผ่นดินเนี่ย
ก็ถามเอ้ยฟังดูก็เป็นคนมีความรู้อยู่นะ
เออ
แบบเห็นเขามาขุดบักจกอยู่สวนนะอยู่กระท่อมน้อยๆตัวน้อยๆฟังดูก็เป็นคนมีความรู้อยู่นะ
เออ
เอาทำไมได้มาปลูกผักมาอะไรนะวะ
เออ
จบอะไรมาแล้วก็ถามทางที่นะผมก็ถามว่าผมก็จบบริหารครับ
เออ
ผมจบปริญญาตรีจบบริหารครับโอ้ไม่น่าละไม่น่าละเราวะเราก็เลยสนใจไปทำงานด้วยไหมอย่างสินะ
เออ
เพราะว่าพอได้คุยแล้วเห็นแนวคิดแล้วก็เป็นคนมี
มีหัวเนาะ
เป็นคนมีทรงมีความรู้เนาะเขาเจ้าเขาเจ้าคนมีความรู้เขาเจ้าคนเมืองกันวะ
เออ เออ
เขาเจ้าออกว่าบ้านนอกเข้านะเขาเจ้าก็จะคิดว่าคนบ้านนอกเข้าคงสิบ่รู้เรื่องอย่างนั้นนะอันนี้คือทัศนะอาจจะเป็นทัศนะคนเมืองอะนะ
เออ เออ
ก็เลยพอได้คุยเพิ่นก็เลยทักติดต่อมาหาตะโดนแล้วล่ะ
อืมหลายปีแล้วเนาะ
ครับ
อืม
เพิ่นก็เลยชวนผมมันบ่มีเวลาไปหาไปนำเพิ่น
อืม
เพิ่นก็เลยว่าปะอันชวนลงไปเบิ่งโรงแรมล่ะจริงๆนะเพิ่นชวนเพิ่นสิเฮ็ดโรงงานไฟฟ้าครับ โรงงานขยะ โรงงานไฟฟ้าขยะ
ป๊า
กับโรงงานไฟฟ้าชีวมวล
อืม
ก็เลยได้มีโอกาสได้ไปศึกษาเรียนรู้แล้วก็มีโอกาสได้ไปซ้ำว่าไปทัศนศึกษาละ
อืม
แล้วก็ได้ไปรู้จักกับคนรวย
โอ้
เจ้าของโอ้ว่าพื้นรวยรวยอยู่ดอกก็เจ้าก็สิบักหลักหมื่นหมดละหมื่นล้านหมดละ
ป๊าดโถเพิ่นอยู่เกาะสมุยเลยบ่นี่เพิ่น
บ่ได้ครับเพิ่นมีหลายหม่อง
บ่
เพิ่นมีธุรกิจเย็บผ้านี่ขึ้นเซ็นทรัลกับขึ้นห้างหลาย
ป๊าด
หลายๆห้างอยู่
โอ้
แล้วเพิ่นก็มีเวเนเซียได้เจ้าของเวเนเซียอยู่หัวหิน
อืม
แล้วก็มีโรงแรมอยู่สมุยมีโรงแรมอยู่ภูเก็ต
อืม
แล้วก็มีหลายหม่องก็จะรวยรวยทรัพย์สินรวยนี่พร้อมนะ
อ๋อ
แต่มีธุรกิจหลายตัวอันนี้คนรวย
อืม
คนรวย บ่มีเวลาเบิ่งของเจ้าของ
เออ
มันหลายหลายหลาย
อื
แล้วที่นี่ผมได้ไปเรียนรู้ว่าคนรวยนี่
ม
เขาบ่คิด
เออ
เขาคือวางสันเด้คนรวยบ่ได้โง่เด้คันเขาโง่เขาบ่รวยเด้
อื
ต้องบอกกันว่าคนรวยเนี่ยเขาเก่งเขาฉลาด
ม เออ
แต่คนรวยเขาบ่คิด เขาขี้คร้านคิด
โอ
เขามีแต่ลงทุน
้ อืม
เขาให้คนคิดมึงคิดตั้งแต่โปรเจกต์มายื่น
โอ้เป็นสั้นเนาะ
แล้วที่นี่ไทเฮาเนี่ยเพิ่นก็สอนผม
อืม
แต่ว่าไปฮอดเพิ่นรวยแล้วบ่แม่นว่ามึงเอาไปใช้สัก5 ล้าน6 ล้านบ่แม่นเด้ บ่แม่นคนรวยเขาจะเอาเงินให้เขาใส่ซื่อๆเด้
<laughs> เออ
อันนี้ที่ไปเนี่ยคือคนที่ดูแลกิจการเนี่ยคนรวย
โอ
ที่แนะนำที่เพิ่นสอ้น
อื
เพิ่นบอกว่า
ม
คนรวยไม่คิดหรอก เขาไม่คิดหรอก
อืม อืม
เขา เอาเงินให้ไปทำอย่างเดียว
อื
เขาลงทุนอย่างเดียวนักลงทุน
ม
คือในเรื่องของคิดของเขาเนี่ยคือคิดว่า โปรเจกต์ตัวนี้เฮ็ดไปได้กำไรบ่โอเคได้กำไรเอาไปเฮ็ดจังซี่นะ
โอ
แต่หมายถึงการเฮ็ด้ การมึงจะไปคำนวณเหล็กมึงจะไปเฮ็ดหยังน่ะเรื่องของมึงอ่ะนั่นไปคิดมา
เออ
อันนี้คือความหมายที่บอกว่าคนรวยบ่คิด
อื
ที่นี่เพิ่นสอนว่า
ม
เฮาเป็นคนจน อย่าหยุดคิด
เออ
ความคิดเนี่ย มันบ่ได้ใส่เงิน
อืม
เห็นบ่
แมนแมน
ความคิดบ่ได้ใส่เงิน บางที่คิดกูสิคิดเฮ็ดหยังคิดไปกันในเมื่อคิด
เออ
ก็บ่มีทุนมาเฮ็ดบ่มีเงินทุนบ่เปลี่ยนวิธีคิดเพิ่นบอก
เออ โอ้
อย่าหยุดคิด
เออ บ่ให้หยุดคิดว่าเถอะ
เพราะการคิดถามว่าใส่เงินบ่
อื
บ่ได้ใส่เนาะ
มบ่ได้ใช้
การคิดบ่ได้ใส่เงิน
เออ
นี่ฉะนั้นเขาคิด แล้วเอาความคิด ไปเสนอคนรวย
โอ
คนรว้ยบ่ได้เฮ็ดหยังคนรวยเอาเงินมาเฮ็ด
เป็นซี่นี่เองเนาะ
เพิ่นก็เลยบอกว่า แต่สิ่งที่มีคือ connection
อืม
connection ต้องมีความ
เออ
ต้องให้ทำให้คนรวยไว้ใจ
อ
เชื่อืใจ
ม เออ
บ่แม่นว่าไปฮอด โอ้เพิ่นมีเป็นหมื่นล้าน ผมไปแล้วเพิ่นบ่แม่นว่าเพิ่นให้ผมมา5 ล้าน
เออ
ให้เงินมาเป็นแสนบ่แม่นเด้
เออ
แค่ดูแลผมตอนไปนั่นล่ะดูแลข้าวน้ำดูแลโรงแรมดูแล
อืม โอ
พาผม้ไปแค่นั้นครับ
อืม
บ่แม่นว่ายัดเงินใส่มือบ่แม่นอันนั้นคือมัน
<laughs>
ถึงเขาสิรวยส่ำใดเขาก็บ่แม่นให้เฮามาง่ายๆแต่เฮาต้องเฮ็ดให้คนรวยเนี่ย
โอ้
เห็นมุมมองแล้วก็เชื่อใจเฮา
อื
ให้ไว้ใจเฮา
ม เออ
พอไว้ใจเฮาปุ๊บ เฮามีโปรเจกต์ไป present
อื
มึงเอาไป5 ล้าน10
ม
ล้านไปลงทุน
เออ
เจ๊งซ้ำนี่ก็ถือว่า เสียเงินเขา
โอ
บ่เป็นหยัง
้ โอ
แต่ถ้า
้
เฮ็ดมามันสามารถเฮ็ดให้เขาเชื่อใจได้
เออ
เฮาก็สิมีช่องทาง ของการรวยคือเขา
โอ
นี่คือวิธีคิดนะว่าเราว่าโอ้
้วิธีคิดเนาะ
นี่แหละคนจนเฮาอย่าหยุดคิดครับพี่น้องครับ
<laughs>
แล้วเพิ่นสอนผมว่าเอาความคิดลงกระดาษเอากระดาษไปแลกเงิน
เออ เออ
ไง
โอ
เป็นที่มาของ
้
ผมเคยบอกในรถฟังปะ
เออ
เอาความคิดลงกระดาษเอากระดาษไปแลกเงิน
เออ
นะ
อื
เฮาอย่าหยุดคิดครับ
ม อืม
เพราะว่าความคิดเฮาคิดมันก็บ่ได้ใช้เงินหรอก
โอ
มีฉะนั้นคิดมีโปรเจกต์ดีๆเฮาก็เอาลงกระดาษ
้
แล้วเฮาถือกระดาษไปหาธนาคาร
อืม
<laughs> เอากระดาษไปแลกเงิน เอาอะไรเลย
<laughs>
แบงก์ธนาคารจะให้เฮากู้เนี่ยเฮาต้องเขียนโปรเจกต์ยื่นนะครับ
เออ โอ้เออแม่นแม่นเนาะ
เพราะว่าผม project management เนี่ยผมก็ได้เรียนนะ
เออ
มันก็คือมันต้องเอาอยู่ซื้อแบงก์ผมอยากไปยืมเงินเจ้า
เออ เออ
แบงก์เขาก็ต้องเบิ่งว่าเขาสิมีปัญญาขึ้นเขาบ่ได้เขาจังสิให้เขายืมมาแม่นบ่
เออ
แล้วเขาต้องมีหลักทรัพย์ แม่นบ่
<laughs>
แต่บางโตที่เป็นธุรกิจเนี่ยเขาคิด ทุกอย่างจุดคุ้มทุนคืนทุนอะไรถ้าเขาเห็น โปรเจกต์ จบเจือความเป็นไปได้แบงก์มันก็อาจจะ
อื ม
แบงก์อนุมัติให้
อนุมัติผ่านได้เนาะ
แบงก์บ่อนุมัติก็นายไปหานายทุนไง
เออ
เคยเราไปหานักลงทุนไง
เออ
นักลงทุนนี่มันมีหน้าที่ลงทุนอย่างเดียวมันเบิ่งล่ะ
เออ
มันวิเคราะห์แล้วได้กำไรค
เอุ้อ
มทุน
โอ
เฮ็ด
้
แต่เฮาแม่งคิดแต่เฮาบ่มีเงินเฮ็ดไง
เออ
นักลงทุนมันมีเงินแต่มันบ่คิด <laughs> นี่ล่ะเป็นที่มาของคนรวยบ่คิด
เออ <laughs> โอ
บ่แม่นว่าคนรวยเขาโง่บ่แม่นนี่คนรวยเขาฉลาดแต่ว่าเขาขี้คร้านคิดเขามันหลายอย่าง
้ เออ อื ม มันหลายอย่างหลายแนวเนาะ
เขามีหน้าที่คิดแต่ว่าเขาสิได้กำไรบ่แค่นั้นถ้าได้กำไรเขาสิลงทุน
อื
แค่นั้นเขา
ม
ส่วนรายละเอียดสิใส่เหล็กจักโตสิเฮ็ดห้องจักห้อง
เออ
สิซื้อรถสิเฮ็ดไปขนส่งไหนอันนั้นเขาบ่คิดดอกปวดหัวเขา
เออ
นี่แหละครับ
<laughs> โอ
คนรวยไม่คิด
้ อื
ที่มาของคนรวยบ่คิดนะ
มเป็นสั้นเนาะ
ครับ นี่นั่นคนจนยังเขาต้องขยันคิดเขาไว้
<laughs> เอาละครับพี่น้องครับคลิปนี้สมมาพาควรเนาะครับผม
ครับ
อำลาพาจากพี่น้องเพียงส่ำนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ